ฮุนเซนไม่จบ โวยไทยเรียกร้องถอนทหารจากดินแดนกัมพูชา ชี้ชัดเป็นแผนยึดครอง ท้าศาลโลกพิสูจน์ความจริง เมื่อคืนวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา และบิดาของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบัน ฮุนมาเนต ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว สมเด็จฮุนเซน of Cambodia ตอบโต้กระแสเรียกร้องจากฝ่ายไทยบางกลุ่ม ที่ต้องการให้กัมพูชาถอนทหารออกจากพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือช่องบก ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ในโพสต์ดังกล่าว ฮุนเซนกล่าวอย่างร้อนแรงว่าจะให้กัมพูชาถอนทหารออกจากดินแดนของตัวเองได้อย่างไร พร้อมยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกัมพูชา และทหารกัมพูชาได้ประจำการอยู่ในพื้นที่นี้มาเป็นเวลานาน ตั้งแต่ก่อนข้อตกลงสันติภาพที่กรุงปารีส รวมถึงก่อนการลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือเมื่อราว สิบสามถึงสิบสี่ ปีก่อนด้วย ซึ่งองค์การบริหารชั่วคราวแห่งสหประชาชาติในกัมพูชา ยู เอ็น ที เอ ซี สามารถเป็นพยานยืนยันในเรื่องนี้ได้ ฮุนเซนยังนำภาพถ่ายเก่าที่เขาและภรรยาได้เดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าวเมื่อกว่า สิบห้า ปีก่อนมาเปิดเผยเป็นหลักฐานยืนยันสิทธิของกัมพูชา โดยระบุว่าในภาพนั้นตนเองไม่ได้ใส่ชุดทหารเพื่อเข้าไปในดินแดนของไทยหรือลาวอย่างแน่นอน และยังย้ำว่าในขณะนั้นตนเองได้ให้การต้อนรับทหารลาวที่ศาลานี้ ซึ่งปัจจุบันถูกไฟไหม้ไปแล้ว จอมพลฮุนเซนได้ชี้แจงประเด็นสำคัญ สาม ข้อ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดทางประวัติศาสตร์ และความขัดแย้งระหว่างสองประเทศได้แก่ พื้นที่สามเหลี่ยมมรกต ช่องบก เป็นดินแดนของกัมพูชาโดยสมบูรณ์ และกัมพูชาได้ประจำทหารในพื้นที่นี้อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ไทยจะมีข้อเรียกร้องต่างๆ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยก็ควรนำเรื่องนี้เข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่กรุงเฮก เพื่อให้มีคำตัดสินอย่างเป็นทางการ แทนการยึดถือความเห็นที่ขัดแย้งกัน หลักฐานภาพถ่ายเก่าๆที่เขาและภรรยาเดินทางไปยังพื้นที่พิพาทเป็นหลักฐานยืนยันว่าพื้นที่นี้อยู่ภายใต้การควบคุมของกัมพูชา และไม่ใช่พื้นที่ของไทยหรือลาวตามที่บางฝ่ายพยายามกล่าวอ้าง กัมพูชาไม่สามารถถอนทหารออกจากดินแดนของตนเองได้ตามข้อเรียกร้องของฝ่ายไทย เพราะถือเป็นการละเมิดอธิปไตย และยังอ้างถึงกรณีอดีตนายกรัฐมนตรีไทย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่เคยเรียกร้องถอนทหารออกจากพื้นที่ปราสาทพระวิหาร โดยฮุนเซนระบุชัดเจนว่าเขาไม่สามารถถอนทหารออกจากแผ่นดินของตัวเองได้ ฝ่ายไทยต่างหากควรถอนทหารผู้รุกรานออกไปโดยไม่มีเงื่อนไข ในช่วงท้ายของโพสต์ ฮุนเซนกล่าวเตือนว่า เหตุการณ์ปะทะบริเวณสามเหลี่ยมมรกตที่เกิดขึ้นเมื่อ สาม วันที่แล้ว เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการยึดครองดินแดนกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ที่ถูกขับเคลื่อนโดยกลุ่มหัวรุนแรง และผู้บังคับบัญชาทหารระดับล่างในไทย ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อยึดครองพื้นที่ของกัมพูชา เหมือนกับกรณีปราสาทพระวิหารในอดีต นอกจากนี้ฮุนเซนยังวิจารณ์กลุ่มชาตินิยมสุดโต่งจากไทย ที่เข้ามาด่าทอและกล่าวหากัมพูชาอย่างรุนแรงบนโลกออนไลน์ โดยถ้อยคำหยาบคาย และมีเจตนาทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐบาล และประชาชนของทั้งสองประเทศ รวมถึงพยายามเย้ายุให้เกิดความรุนแรง และการปะทะกันระหว่างกองทัพไทยและกัมพูชา โดยจอมพลฮุนเซนได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้วิธีการเจรจา และแก้ไขปัญหาผ่านช่องทางทางการและศาลโลก เพื่อยุติความขัดแย้งอย่างถาวร และสร้างความสงบสุขให้แก่คนรุ่นหลังในอนาคต